ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมสามารถบอกได้เลยว่า อะไรก็ตามที่ผมต้องแลกกับกันที่ได้เรียนได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษา ผมยอมทำหมด ผมคิดว่าส่วนหนึ่งของเพื่อนๆแล้วตัวผมเองที่กลับไปบ้านเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าแค่โอกาสในเรื่องของ อาชีพนะ แต่เขาคิดถึงเรื่องบรรยากาศเก่าๆเขาคิดถึงความเป็นธรรมชาติเขาคิดถึงอาหาร เขาคิดถึง essence ของ สิ่งแวดล้อมเหล่านั้น ไม่เคยอยู่ในบ้านที่มีรั้วด้วยซ้ำ ไม่เคยมีบ้านไหนที่ล็อกกุญแจไว้ นี่แหละ ความรักและคุณค่าที่เขาได้รับเมื่อตอนเด็กแล้วเขารู้สึกว่านั่นน่ะ คือสิ่งมีค่าที่บรรยายเป็นคำพูดไม่ได้
啊，苏会比比有提啊叫。